พี่ว่านี่เรียกอะไรพวกนี้ ปิดแย่พวกนี้ก่อน ปิดมาเลยพี่ อันนี้แกเป็นเจ้าของเครื่องไฟนะ ครับ สวัสดีครับผมกลอินท์โสครับผมวันนี้นะครับผมจะมาจัดระเบียบอาสาจัดระเบียบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ในงานวัดแห่งนี้นะผมนะว่าผมจะโดนเฟี้ยวโดนตบหรือไม่วันนี้ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยผม คุยกับเจ้าของเครื่องเสียงเลยพี่เปิดเลยเนี่ยเห็นไหมผมคุยเจ้าของเครื่องเสียงเลยต้องเราเปิดตัวเราต้องยิงไงเว้ย ไปรถ ป้าอะไรเดี๋ยว ฮะ กันไหน อีรับเลยวะ อีรับเลยไปขึ้นรถไป เดินเร็ว เร็วเก็บเดิน เร็ว เก็บเดินดิ ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวเลยไอ้เดี๋ยว เก็บเร็วเร็ว แต่นี่คือวัยรุ่นไม่รับบานเลยนะเว้ยถึงกูต้องจัดให้เว้ยวัยรุ่นนี้ต้องว่า ไปว่า ลงจ้องลงจ้อง ลงจ้องลงจ้อง มาก็ใกล้ มาก็แม่ ใต้ตังเลย มาก็มาไปนะ มาป้า อ๋อ แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว อันนี้เด็กมาเยอะบานออกทางไหน ออกทางนู้น อ๋อเดี๋ยวนะ เดินเร็วเร็ว แน่รถคันพี่แน่รถคันไปเลยไปเลยเดินทางไปทางไป เดินทางไปต้องหมุนที่บ้าน เดินเลยเดินเลย นี่นะเว้ยแบบว่าใส่วะ ค่อยๆลูกพี่ค่อยๆ ไม่เป็นมือวะ ลูกพี่ยกลูกพี่ ไอ้ของแบบล็อกไหนจำได้ไหม ออกกันครับไปเลยเชื่อเลย ค่อยมาจอดตรงนี้วะพี่ไอ้ก็จอดเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว รถเดี๋ยวเลยเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย จนเลย ไอ้เหี้ยอ่ะนี่ได้ว่ะเฮ้ยโม่กันนะเว้ย เดี๋ยวเจ๊แป๊บเดียวครับ เนี่ยมันจะวุ่นวายนะเว้ย มันวุ่นวายนะนี่ ไอ้ก็จะเป็นอย่างว่าเราไปกวนกินข้างในวะ เราต้องอ้ารถแต่ว่ามันมีปัญหาเราไงเขาเลยต้องเวียนอะไรไง นี่เลยกำลังของขวด นี่เป็นไงครับน้องๆโอ้โหเป็นไงครับน้องๆ พี่ว่าเดินดีๆเดี๋ยวหลอดจนเลย เดินดีๆหลอดจนเลย
ขอบคุณนะครับตอนนี้เก็บดาวกล้วยมาที่นี่เลย
อันนี้ผมมาช่วยพีพีเขานะคืออย่างน้อยเรามาเราต้องช่วยเรื่องกันเลยพี่เบ้าครับผมครับเดี๋ยวผมมาช่วยแรกเรานะ ผมต้องมาช่วยแรกเรานะได้อันนี้นะแต่ผมนี่ผมมาต้องมาช่วยพีพีเขาไงพอรถมันมากันพี่เบ้าวันนี้
คนกระตก
มันกับ ไอ้เจ้าล็อกเลยโอเคใครแกล็อกก่อน กินแล้วกินแล้วเดี๋ยวนี่เราก็มาช่วยเราเลยแต่ไปเวียไปว่าใจบุญซะแล้วไงไปเวียใจบุญซะแล้ว
ไป
คนมาก็วิน
นุ่มจีนก่อนนะครับ
มา
กินก่อน
ต้องก็มีอะไรมั่งนี่โนล่า
เชิญนะครับเชิญพ่อแม่พี่น้อง ที่ยังไม่ได้ทำบุญที่นะครับเราก็เชิญมาทางนี้เลยนะครับเราจะรับบุญอนุโมทนาของบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ โอ้คนลุยเว้ยวันนี้เว้ย คนมา ได้ครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อสร้างเงินสร้างถนนคอนกรีตที่มันกลางค่าอยู่ที่ยังมันไม่แข็งที่
ช่วยกินข้าว อันนี้คือว่าเรามาช่วยเจมนะเรามาช่วยเจมพีพีเขานะ
ยังระยะทางประมาณ 100กว่าเมตรกับประมาณ 150 เมตร นะครับเพราะฉะนั้นออกประมาณนี้กับก็ต้อง
ลูกพี่เลี้ยวให้ดีลูกพี่
ไล่บาทไล่ตังนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในข้างในความเรียบร้อยข้างในก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพึ่งบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้อง
ว่าแบบข้างในเฮ้ยมันต้องมีอะไรมั้งวะว่าข้างใน
นักบุญนักกุศลนะครับพ่อแม่พี่น้องที่จะมารวมบุญรวมกุศลเพื่อจะสร้างถนนคอนกรีตตรงนี้
คือข้างในมันต้องมี
ให้มันลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่าทางวัดพ่อแม่พี่น้องไม่มีปัจจัย
ค่อยเลยมาเดินค่อยๆเหยียบ แต่เดี๋ยวเหยียบ
ไม่มีเงิน
มันต้องทำให้ดีครับ
เจ้าอาวาสก็ไม่มีเงิน
รถข้างในกัน
ที่จะ
ผมมาถึงรถมันจะหน่อยลงไงแบบว่าไปเว้ยเฮ้ยรถหน่อยจังวะวันนี้วะ บอกว่าเฮ้ยเว้ยรถหน่อยจังวะใส่มาถึงรถหน่อยจังวะวันนี้วะ ย้อนก่อนไปไหนครับ จอดไหนจอดข้างในก็ได้กว้าง
นะครับ
จอดข้างในก็ได้
ประชาสัมพันธ์นะครับ
ไม่เปียกยังเทลมเดินได้ก่อนไปเหรอครับแลคนมั้งเหรอครับแลคนมั้ง ครับแลคน
ประชาสัมพันธ์นะครับตัวที่
เห็นไหมผมบอกเลยตรงไหนถึงผมว่าเอ้มันต้อง
ฟางนะครับที่
ฝีมือครับน้องๆบอกเลยพี่ต้องฝีมือจริงๆอ่ะ
นั้นนะครับ ข้อไก่หมอมานะครับ7257นะครับ
คือว่านะการทำอะไรมันต้องชัดเจนนะเว้ย
7257 ข้อไก่นะครับมาช่วยเรือนที่นะครับ
นี่คือผมก็ต้องมาช่วยตรงนี้ไงอะไรข้างล่างผม
7257นะครับ
ซูมแน่นี่
ข้อไก่หมอมานะครับ 7257 ตรงกลางนะครับ
มันเป็นหน้าที่ของผมกับน้องๆจริงๆ
แล้วก็อีกกันหนึ่งนะครับอีกกันหนึ่งก็ข้อไก่จอจานรามาที่8นะครับนะ
พอลงมาถึงพวกเขา
ข้อไก่จอจานรามาที่8ช่วยเรือนด้วยนะครับ
เย็นเนี่ยเพลงนี้มาที่จะลบเลยกูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็อีกกันหนึ่งนะครับ
นี่คือโหลไปเลยหลอดตะกาวจากปักตูเนียนคือเนื้อเราเบ้นะเว้ยเนื้อเราเบ้เราต้องมัน
หมอใบไม้ต่อเตานะครับ
เราต้อง
หมอใบไม้ต่อเตานะครับ
นี่คือจุดส่วนรวมของเนื้อเรานะเนี่ย
983 นะครับ2983ช่วยเรือนที่นะครับ นะ 2983นะครับนะ
พอหลอดมาถึงเว้ย ตู้ละตู้ละตู้
ช่วยเรือนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเลยละตู้ไป
แล้วก็พ่อพึ่งนะครับ พ่อพึ่งนะครับที่377นะครับนะที่377ด้วย นะจะไปเรือนที่นะครับแต่ตอนนี้นั่งตะลุงเขาจะ ตั้งรูปนะครับนะเขาจะตั้งรูป
จอดไหนพี่วะ
ต่อวันนั้นมาเวทีมาแล้ว
ไม่ได้กับตรงนี้จอดไม่ได้ความดันการจราจรเขาพี่บ่าวบ้ากี่คน
นะครับ เชิญเจ้าของรถนะครับนะเจ้าของรถ
ไปชงมาก่อนก็ได้เวียนไปตรงนู้นนายเดินลงก่อนที่เดียวก่อนเวียนรอบจึงออกไปจอด
นะ ไปช่วยเรือนด้วยนะครับ
จะข้ามมาจากรอมันเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยวะโอเคนะ
นะช่วยเรือนที่ช่วยเรือนที่นะครับ
นี่เวียนตรงนั้นเลยเจพระพุทธรูปที่เลี้ยงมันโอเคเดี๋ยวเจอเลยนี่อย่าโด้ไอ้สัตว์
นะครับ
พวกจริงว่ะ
จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับลงต้องไฟนะครับก็ไฟมองมานะครับ
ไปไหนเรา
เจ็ดนะครับเรือนที่ครับ
เตต้นมุมนู้นตรงนั้นวะตรงนั้นดินนวลดินไม่ดินนี่กี่แต่นี้เลยได้อยู่นะ แก้ไหมอ่ะ ไม่แก้นะ
ต่อเสานะครับ983
เห็นไหมคือว่าการจัดระเบียบมันต้องมีนะเว้ยแบบว่าเฮ้ยมันต้องมี
377นะครับ
นี่กูขอจบกันเลยทำมือกับดีแล้วก็ด้วย
นะครับ
มาจอดแป๊บเดียว
เราที่สุด
จอดแป๊บเดียวได้มันก็ได้แป๊บเดียวนะอย่าคิดการจราจรครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ต้องสร้างจากหา
ไอ้เหี้ยตึงจัดว่ะเฮ้ยตึงจริงว่ะ
อะไร
เจ้าหน้าที่เราตั้งนี่
การงานการ
เจอเลยเดี๋ยวเจอเลย
ห้างวายการบุญที่ประสบความสำเร็จของร้านในทำงานได้หลังจากการที่ว่าทำงานในตั้งที่ว่าในเรือนตั้งที่ว่า
เนี่ยผมแบบว่าตรงเวนี่ไงใช่ไหมทุกขั้นเดี๋ยวพันมือผมต้องเรียบร้อยครับ แล้วกันได้กันไปไหนเลยนะ ไปไหนเลยครับ รถตู้ไปเลย
แต่คืนนี้นั่งอาจารย์ลงไม่ได้มาเพราะว่าการไปบน
ลูกไปนู่นเลย อ๋อเห็นไหม แต่บ้านมือผมต้องเรียบร้อยครับ
กับหนักนั่งอาจารย์ลงแต่ลงมา
บอกเลยว่าแต่ว่าบ้านมือผมทุกคนต้องเรียบร้อยทุกคนครับเห็นไหมไปติดกัน
เอายาก
เฮ้ยมันเหมือนพลือวะ ไปเลยวะ เคลียร์เหลี่ยมนะเว้ย ไอ้ดีนะเว้ยเอ้ยดีช่วย
ช่วยเรือนที่นะครับ
มั่งดิพลือวะ
ช่วยเรือนที่ดูเรือนที่นะครับ
ไปเลยพี่ไปเลย ไป เฮ้ย
นึกว่าเรือนเที่ยงยังกันในดูทั่วจะ
ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหา
นี่ก็ว่าอีกขนาดนึงนะครับ
ไปเลยครับไปเลย
วัดมานะครับ มาจากวัดเหรอ วัดที่โคกวัดที่พุทธเจ้าวัดเลยนะครับพุทธเจ้าวัดเลย นะครับ
เพราะว่ารถโตเดี๋ยวรถนี้มันจะจอดหมากไม่ได้
ว่าเจ้าว่าที่นี้เป็นการทำงานนะนะครับนะ ทำงานนะแต่นี้วัดจะ
ลงไหมพี่ อ๋อมาทำบุญเนาะตรงนู้นข้างทะเลเต็ม
วัดยังวัด
อ๋อได้ครับเลี้ยวตรงนั้นนะครับผม
นะครับเราจะต้อง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เลี้ยวนะคันนี้เจอนะ ไม่เลี้ยวคันนี้เจอ
บางที่ก็ทำ บาปเจ้าว่า ละมาดกัน
เห็นไหมนุ่งเห็นไหมแหลบเอาไม้ข้างหน้านะเว้ย
2 อาทิตย์หรือว่า1 อาทิตย์2อาทิตย์ตรงนั้นแหละ
พอเราต้องมาดีเราต้องแลกกันจราจรแล้วเฮ้ยเป็นพลือวะเราต้องมาช่วยตรงนี้ครับพอเราต้องช่วยกัน
แต่ปีนี้ผมไม่พี่น้อง นะเราทำมันนั้นไม่ได้เพราะว่าการแก้บนนี่ผมไม่พี่น้องต้องโลต้องให้ขนาดที่หลับปินต้องกางาน ต้องกางานต้องกาวัน
ยิงเขากำลังมั่วกันอยู่นะ
กาวันเมื่อได้วันเส้นเหลียว ให้ความสะดวกเส้นเหลียวกัน ลงมาที่กันว่าเอาละ นะครับนะตรงโน้นแล้วต้องลงมาได้วันที่วันเสาร์วันอาทิตย์วันที่9วันที่ 10เดือนพฤศจิกายน
คอยเบาเล่ รถมั่งเบาเล่รถ
นะครับวันอาทิตย์วันที่ นี่ก็เป็นวันตอนแต่วันพรุ่งนี้ นะครับวันลูนี้ตาม
พี่เท้าไปไหนครับ
เวลา9:09นะครับ9:00 น.
รถออกรถ
นะครับ
พี่ต้องเลี้ยวว่า
คณะพุ่
มันนี่
มทิ้งตาสามถึงวัดจังโลน
เอา ผมเลี้ยวว่าไม่โอ้พี่เท้าไปไหนวะ
เวลา 11:00 น.
เฮ้ยพี่เท้าไปไหนวะตรงเรา
นะครับนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถระนุเถระท่านสัตตาหาร
อ๋อไม่ผมกองแกพี่เท้าลาวเลยโอเคครับผมขึ้นเลยครับขึ้นเลยเดินทางปลอดภัยเลยครับ
เวลา 12:30 นะครับนิมนต์พระคุณเจ้าเทศนา
เดินทางปลอดภัยนะพี่เท้า
หนึ่งตันหนึ่งธรรมา
รอมิวอ่ะ รอโม่ไหม
แสดงธรรมนะครับคุณนะครับเราก็เราต้นบุญกับพี่ลุงนะครับเราต้นบุญมานะครับนะหลักเลี้ยนไปเรื่องเลี้ยนนะครับหลักเลี้ยนไปเรื่องเลี้ยนเลี้ยนกับเจ้าโกวัดจังโลนด้านหน้าด้านล่างกับศาลสมเด็จเจ้านะครับเป็นบุญหยกจอกว่าที่ว่าเป็นบุญนึงนะครับบุญนึงบุญหยกจอกว่า
ไปเวีย ชู ไปเวียเจ้าชูซะแล้ว
เราว่าหลังจากนี้ไม่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องนะหลังจากนี้ไม่มีแล้ว
ไป ข้าวข้างในไหม มีข้าวข้างในไหมเชิญครับเชิญ
อย่างน้อยเราก็แก้ไปให้กับลูกกับหลานกับญาติพี่น้องของเราเพราะว่าเรียนที่เก่าๆนี่เหมือนเรียนกับเจ้าแก้วแก่นี่มันน่ายากแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มาพวกมาเลย ไป มารถมา น้องน้องระวังรถน้อง
ตอนนี้มันเริ่มจะมีคานะครับนามีคาขึ้นมาแล้วนะครับ
ระวังรถระวังรถระวังรถเร็วเร็วเร็วระวังรถระวังรถมา
เราไม่ได้โต้นนะครับเราไม่ได้ใช้แต่อย่างน้อยถ้าเรากันได้เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานในแล้ว
ระวังรถระวังรถ ระวังรถนะคะ
ขึ้นได้เร็วมาตั้งนี่ดาวกันนี่
เราข้างในนี้ก็ได้พี่ทั้งกับมันได้เกียร์ได้ข้างรถยนต์นี่เลย ดินนวลพี่อ๋อดินแข็งพี่ใช่ ดินแข็งดินนวล
เฮ้ยเก่งนูปนได้แล้ว
ฮะ
เก่งนูปนแล้วนะ
เลย ผมร้อนยังไงวะแบบว่าเดินบนเขาได้เลย
เขามีข้อดีนะครับนะ ที่พ่อแม่พี่น้องจะได้
พี่นั่งได้ไหมพี่ นั่งได้ไหม
สำหรับบัตรพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องข้อพี่เขานั่งไงไปว่าถ้ามันนั่งได้ไหมนึกว่าผมต้องนั่งได้ไปว่าต้องข้อพี่เขานั่ง ไม่ผมทำล่วงนี้ว่าแต่เล็กเดียวล่วงโบกไอ้ผมไปติดอยู่ในลุ่มมันไปนะ
ทำบุญ กับต้นบุญนะครับ
ไปโบกไอ้ผมไปติดอยู่นะ
รับเรียนไปหนึ่งเรียนนะครับ
ไม่มีที่
อ๋อไม่มีเจโจ้เลยนะ
เรียนเดียวกับ100 บาท กันนะครับวันนี้กองจางด้วยนะครับนะ
เด็กมันเล่น
แต่รายวันนะครับรายวันเอากลับไปหนึ่งเรียนนะครับ100 บาทนะครับไปหนึ่งเรียนใครมีที่บาทก็ได้ใส่มือใส่ที่
มองหน้าเด็กมอง บ้าไปดิ เล็กเดียวนะผมเดินไปเดินมามองหน้าผมไล่อุ่นเลยนะ
นั่นแหละเอาไปบ้างนะนี่
แต่ผมอยากถามว่าบ้าไปดิเจอเลี้ยว
ใส่มือ นะครับ
แก
ตกกับเก้าเลยตกกับเก้า
พี่ถามว่าบ่าวมีปัญหาได้พี่มั้ง ไม่นะ
ไปกินข้าวก่อน
ถึงบ่าวโลจากปีไหม
ไป
ไม่
นามาโดรา
ดีเลยไปเลย
ได้ธรรมดาตามพ่อแม่พี่น้อง
พี่ระวังเปียกพี่ระวังเปียก
หลังจากบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
เดินเลยลูกพี่เดินเลย
ก็เดินตรงมาทางนี้เลยนะครับมาที่กองอำนวยการ มีคณะกรรมการมีเจ้าหน้าที่
คือวันนี้นะรถมันเริ่มมากด้วยถึงก็เลยผมต้องไปว่าจัดระเบียบไปให้ดียิ่งขึ้นแน่
คอยที่จะรับอนุโมทนาจากบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องเมื่อพ่อแม่พี่น้องทำบุญเสร็จแล้วก็ไปเดินชม
ไปครับ นี่คือรถก็จะมาแบบว่าส่งคนไง
ไปเดินชม
นี่ว่า
พอขาแม่ค้าแม่คือไม่ว่าตามราคากันได้ เสื้อตัวเต่าได้เสื้อโกเต่าได้ลูกล้มนะครับ
อย่าพี่ว่าอย่าเร็วอย่าเร็ว
100 บาทขึ้นไปรับไปหนึ่งเหรียญนะครับของพระเจ้าวัดจังโลนนะครับ
อย่าเร็วพี่ว่าอย่าเร็ว พี่ว่าอย่าเร็วอย่าเร็ว
นะครับรามนำบารมีของศาลนะครับนะ จะคุ้มครองปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องนะครับเดินทางปลอดภัยกลับบ้านอย่างปลอดภัยนั่นคือความปรารถนาของเรานะครับนะ
ไปในครัวเว้ย ไปในครัวเหรอ ไปในครัวกันใช่ไหมนี่
นะครับนะ
ไปในครัวใช่ไหม น้อยจริงไม่ได้กลัวเลยเว้ย
แต่ควรรุ่นจะบอกพี่น้องเขาก็โอ้ปีนี้โยจัง
ระวังก่อนพี่ระวังก่อน ย้อน
แกนี่จัดปลาเลยบัวแมน
ลอยไปลงกันได้ไหม
คือนุ่นนะครับมวนนุ่นบัวหลวงนุ่น นะเรามาช่วยบุญนะครับกับเรียนหนึ่งเรียน100 บาทขึ้นไปนะครับ ของวัดตังรุ่นเรานะครับวัดตังรุ่นเจ้าแก้วนะครับเจ้าแก้วนี่
พี่ว่าจอด โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปพี่
ในฐานะ รู้ที่
เราไปวิ่งไปว่าที่การเดินเนี่ยที่การเดินเนี่ย
ประมาณ 40 ปีที่บ้านมานี่เมษามา
จอดไหมครับจอดไหมครับ จอดไหม อ๋อได้เลยลงเลย ฮะ แม่ค้ากูเล่าเจ๊โหเจ๊จอดตรงนี้แม่ค้ากูด่าผมตรงนี้เจ๊
โอ้แบบ
เจ๊จอดในนี้อะไรครับ
ไปเดินมา
เกียบจอดจิตได้เลี้ยวเจ๊เลี้ยวใส่เลย เลี้ยวใส่เลยเจ๊เลี้ยวใส่เลี้ยวใส่ บอยก็เลี้ยวใส่ ไปไหนครับ ไปจอดก่อน ข้างในเลยครับตรงข้างในเลย เข้าเลยครับเข้าเลยแก้ไหมอ่ะแก้ไปจอดก่อน
เยี่ยมไปเลย
เลี้ยวพี่เบ้าเลี้ยวเลี้ยว เชิญเหรอเชิญลบเลย แก้จังเหรอแก้เลย แก้ไปđấyแก้ไปđấy เจ้าไปก่อนนะกันไปก่อนไม่ว่าเจ้าแก้มาหู ไม่ว่าเจ้า แก้จัง วัยรุ่นเบ้วะเฮ้ยอยากเจอวัยรุ่นว่ะ มาวัดไหม โอ้ลูกแรกว่ะเฮ้ยโอ้ยเสียนะ โอ้ลูกแรกว่ะยี่จ้าโอ้โหน้องๆโอ้โหเจอเลย โลกแรงไหม โลกแรงไหมเดิมไหมนี่ รถเกี่ยวว่างอ๋ออีโดดเดี๋ยว เดี๋ยวดูเดิมนี่ มานี่ นี่ กวางเสียงเดิมๆกวางเสียงเดิมๆโอ้โหครับน้องๆโอ้โหเจอแบบเจอ นี่ครับเจอ โลกเดิมๆครับโลกเดิมๆโลกเดิมๆแบบ
เงินมา
รถเกี่ยวว่าง
ส่วนนั้นต้องให้เจ้าอาวาส
ยืนเลย
เดินทาง
เพิ่งถอยหรือวันไหนนี่
ไปวัดต่างๆ
เพิ่งเสริมมาว่าเย็ดโดกูเปิดคนเปิดบริสุทธิ์ว่ะเฮ้ยไม่รุด
ไม่ได้ทำเยอะ
โอ้โหรอบตัดครับน้องๆโอ้โห แกที่มาแกต่อโอ้โหรอบตัดกับเล่รอบตัดกับ เล่รอบตัดเล่รอบตัดด้วยนะ โอ้โหแล้วก็น้องๆโอ้โห เดินทางปลอดภัยปะ ไปเลยมีลายน้ำมันเนี่ย นี่แล้วก็น้องๆโอ้โหเขาเพิ่งซื้อมาว่าเรามาลายน้ำมันในวันนี้เลยวันเลย
นะครับจะรวมกับ
ไปแดงเลย ไปแดง
อะไรคนกับคุณเจ้ามานาคุณเจ้าบริจาคกันมาเนี่ยมันไม่พอเมื่อไม่พอเราก็ต้องต่างวัดนะครับ
ของจริงอะครับน้องๆ
มีการจำรองเรื่องอาหาร
ถ้าไปเวียน
จำรองเรื่องอาหารก็มีอะไรบางดอกจากน้ำเคยปลาน้ำ
สองบอลเนี่ยเวียนสองบอล ได้ครับแต่ว่าจอดปีจอดฟังนู้นแต่เราเตะวางนี่ฟัง
นุ่มจีน แต่ บางวัดยาปะเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
นี่ครับเรา กันดูเรา
หลักเรียนไปเรื่องเรียนนะครับเรียนเรื่องเรียน นะครับนะครับเรียนนี้เรียนจากที่พ่อแม่พี่น้องที่ดีแต่ใช้ซุ้มเนี่ยเลยทำให้เห็น ไม่มีใครเลยรู้เลยนะครับนะไม่มีใคร
มามา
ได้ทุกคนเลยนะครับได้ทุกคนเลย
นี่เจอ
20ครับ
นี่ใหญ่นี่เจอ
นะมีปัดลมนะครับมีแรงที่นะจ๊ะ
ตรงนี้
มีแรงที่
หลวงให้กับหลวงให้กับนะให้ซ้ำเลยหลวงได้หมดเลยกับไม่นึกเลยได้เลยนะครับ
เราไปไหนไง
มีดี
20นะครับ
ผมไม่ส่ง
เจ้า
20มาเสี่ยงโชคกันได้นะครับตรงนี้นะครับ
ต้องบรรดาการพ่อแม่พี่น้อง
เสี่ยงโชคกันได้นะครับตรงนี้
มีดี
หลวงให้นะครับต่อไปพี่น้องนะครับหลวงขึ้นมาครับ
นั่งตั้งอยู่
ได้ของติดมือกลับบ้านทุกคนเลยนะครับที่หลวงนะครับ
เจ้าคนไหน
ได้หมดเลย
ที่หลวงให้นะครับได้ทุกคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องตับบุญกับนะ
พ่อแม่พี่น้อง
หลวงให้นะครับ 20 20 20 กับนะ
ไม่ผมว่ายังต้องใหญ่กว่าแล้วนึกว่าไม่ค่อย
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ผมบอกว่าไปต้องว่ามีไม่ใช่
ไม่ได้เจ๊
เรามาเสี่ยงโชคหลวงให้กันนะครับนะตรงนี้นะครับนะสร้างรวยกับนะ หลวงได้เลยไม่นึกไม่ได้นะครับ
ไม่เราหนูว่าไม่เคยที่เราไปส่งหลานเราคน
ซึ่งแม้ว่า
เราเบอร์
ดีไง
สถานที่มันต้อง
เฟ่เลยนะครับ
ไปเว่ว่าคนดี
แต่ว่าถนน
อยู่ไหนนะครับ
ซะแล้วไง
สะอาดพ่อแม่พี่น้องเยอะ
หลวงได้ตรงนี้นะครับนะ
ผมหลวงได้ไหม
ได้20 20 ได้กับได้20
ไอ้เลี้ยว หลวงไอ้
20นะครับ20หลวงได้เสี่ยงโชคได้เลยนะครับ เสี่ยงโชคได้เลยนะครับ
โอ้นี่ก็หลวงไอ้เว้ย
20 20เรามีรางวัลเลยนะครับเรามีเบอร์นะครับ
ได้ไหมใหญ่ได้ไหม
เราไม่มีเบอร์
นะครับ
ใหญ่ได้ไหม
จากนี้จะมาอย่าเดือนกุมภามีหน้าตรงนั้นนะครับ มีการจัดงานไว้ การตุ้มโบสถ์ ตุ้มเดือนเจ้ามีการทำบุญ
คือว่านี่ไงแบบว่าว่า
นะครับนะ เราจะเสี่ยงโชคกันได้นะครับหลวงให้
การละเล่นนะที่ว่างานวัดก็จะมีการละเล่นต่างๆไงแบบว่า
เราพี่น้องครับนักบุญกันได้นะครับนะ
ต้อง
เรามาเสี่ยงโชค
การละเล่นต่าง
เดินหน่วยต้อง
กันได้ตรงนี้นะครับ
ๆสนุกดีสนุกดี
ตั้งทำ
หลวงให้นะครับหลวงให้
หลวงไอ้
มีเบอร์เลยนะครับถึงสร้างด้วยครับหลวงได้นะครับหลวงได้หลวงหนึ่งหลวงสองหลวงสามนะครับหลวงได้หมดนะครับนะ
ผมกับประชาชน เรื่อยๆนะครับ
นักบุญทั้งหลายนะครับ
สำหรับบรรดา
หลวงกันได้นะครับหลวงกันได้
จะไป
เรามาเสี่ยงโชค
จ้านะครับ
ในงานหลวง
ว่า
หลวงไอ้ได้เดี๋ยว
มังไม่มังกับออกไปติดน้อยเติบ
ได้เนี่ยเดี๋ยว
นะครับได้กับนะ
ตึงปลาบาได้เลย
ออกเรื่อยๆนะครับคนโชคดี
ปลาที่จอด
มาโชคดีกันกับนาเตียววัดจังล้นมาทำบุญตอนกฐิน ประจำปีนะครับนะ
เอากับเชิญ
มาตรงปีนี้เรามาหลวงให้กันครับ
เต้นนุ่มกู
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับประทานอาหาร
จอดข้างในหนูใหญ่ดู
นะครับ
ข้าวไปช่วยอยู่ดู
บริการตัวเอง
ใหญ่ตัวข้าวไปใหญ่ ปล่อยมั่งไงปล่อยมั่งเดินปล่อยกัน วิ่งอ่ะ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กลอินท์โสด้วยผมแล้วเจอกันใหม่กลอินท์โส EP หน้า EP นี้ ปล่อยใหญ่แล้วผม ไม่ขาน่ารักจังเลย
การสื่อสารนี่มันเร็วกว่าไม่พี่น้องแต่โดยเฉพาะ
ใครลูกชิ้น
ทางสถานีพระพุทธศาสนาโดยไม่จุดที่ทุนและไปเรื่อยที่ประชาสัมพันธ์บอกเรากล่าวที่ในงานบุญงานกุศลแต่ละวันต่างๆคือว่า
ใครลูกชิ้น ไม่ขาน่า ไม่เจอเลยครับ
กรรมการทำไม่ได้นั่งไม่ได้
เจอไหมใคร